สวัสดีค่ะ อันนี้คือน้องเอลิยานะคะ
และอีกคนนึง
หมายเลขหนึ่งนะคะ วัดขนาดดั้งได้ค่ะ ไม่มีนะคะ คนที่สองนางสาวส้มจีดเอลิซาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
หมายเลขสองนะค
ของพ่อมันใหญ่กว่า
ะ
ดังเป็นศูนย์
ะ ดัง ไม่มีเหมือนกันค่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปเสริม
หมายเลขสามนะคะ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าทำเขาเลย
หมายเลขเอาเอาเอาอย่าตบตีกันนะคะ เห็นไหมคะ
ลูกตัวของฉันน้อยกว่า
อันนี้ค่ะ เอาว่าไงครับคุณแม่ลูกสามเป็นไงบ้างคะ
เหนื่อยมากเลยค่ะเลี้ยงลูก
ค่ะคนคนไหนคนไหนเลี้ยงเลี้ยงยากสุดคะ
อันนี้คนโตค่ะ
คนโต
คนที่สองคนที่สาม
คนที่สอง คนที่สาม คนไหน
ใช
คนไห่นข้อธรรมชาติคะ
ข้อธรรมชาติสองคนค่ะ
คนไหนคะ
ถ้าสามคนขนาดนี้นะอู่แกไม่ได้พักอ่ะ
อันนี้ต้องผ่าตูดออกค่ะ
อันนี้คนไหนผ่าตูดคะ
คนนี้ค่ะ
เอเดียผ่าตูดใช่ไหม
ต้องผ่าต้องผ่าตูดออก
อันนี้นะคะ อ่ะอันนี้
อันนี้ออกทางปาก
อันนี้ออกทางปากใช่ไหม
แล้วแล้วอลิสอะแล้วอลิสอะ
ไหนลูก อันนี้ล่ะคะ
อ๋ออลิสจะฟังเพลงหรือจะฟังเพลงเปิดเพลงหน่อย
เราจะให้เปิดให้เปิดเพลงให้หน่อยเร็ว
อุ้มอุ้ม
แต่ไม่เป็นชิกา
จิต
เฮ้ย แล้วดูใส่เสื้อโอ้ตาย
ถ้ามันแย่งกันใดเราเถอะ
แย่งกันแย่งกัน